เรามาดูกันต่อนะครับเกี่ยวกับระบบพิกัดฉาก3มิตินะครับ ก่อนหน้านี้เราลองพอดจุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้เราทดสอบความเข้าใจนะครับ ว่าเราเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านะเกี่ยวกับการพอดจุด ต่อไปเราจะมาพูดถึงระนาบ นะครับระนาบที่เกี่ยวกับแกน x แกน y แกน z นะครับ เรามาดู นี่อันนี้คือระบบพิกัดฉาก3มิติใช่ไหมครับ สีแดงนี่ก็เป็นแกน x นะครับ เราจะเห็นว่า ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็น แกน x ทางบวกใช่ไหมครับ มีเลข 1 2 3 ถ้าเลยจุดกำเนิดไปมันจะเป็นลบ1ลบ2ลบ3ที่เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ แกน y เป็นสีเขียวนะครับ แกน z เป็นสีน้ำเงิน เป็นในทิศทาง ของ สอดคล้องกับกฎมือขวานะครับกฎมือขวา ถ้าเราจะให้ ยังไงโอเคสอดคล้องกฎมือขวาทีนี้ มันก็จะมีระนาบนะครับระนาบ x y นะครับระนาบ x y ก็คือระนาบนี้นะครับ ระนาบที่ผ่านแกน x และแกน y นะครับ เราจะเรียกว่าระนาบ x y นะครับ หรือว่าเราอาจจะบอกว่าระนาบ z เท่ากับ0ก็ได้นะครับ จะสังเกตเห็นว่า ระนาบสีฟ้าๆนี้นะครับ เป็นจุดใดๆก็ตามนะครับที่ มีค่าพิกัด z เป็น0นะครับ โอเคอันนี้เป็นระนาบ x y นะครับ ต่อไปเป็นระนาบ x z นะครับสีเขียว ตัวนี้ ก็คือระนาบที่ผ่านแกน x กับแกน z นะครับ ระนาบ xz หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือระนาบ y เท่ากับ0นะครับ จะเห็นว่า ค่า y เป็น0ใช่ไหมครับ แล้วก็ค่า x กับค่า z เนี่ยเป็นอะไรก็ได้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นระนาบ xz นะครับ ต่อไปเป็นระนาบ อะไรครับ ระนาบ yz นะครับ ก็คือระนาบที่ผ่านแกน y และแกน z นะครับ แบบนี้ ก็แสดงว่า ชื่ออีกอย่างหนึ่งของมันก็คือระนาบ x เป็น0นะครับ ระนาบ x เป็น0หรือระนาบ yz นะครับ ทีนี้ถ้าเรา เอาระนาบ ทั้ง3มาเปิดพร้อมกันอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่า ระนาบทั้ง3นี้ตั้งฉากกันนะครับ นี่ ตั้งฉากกัน แล้วก็แบ่งบริเวณนะครับ ออกเป็น 8 บริเวณนะครับ 8 บริเวณ ฝั่งนี้ก็มี 4 ช่องใช่ไหมครับ ข้างบน แล้วก็ข้างล่างอีก 4 ช่องนะครับ แบ่งเป็น 8 บริเวณ เราจะเรียก 8 บริเวณนี้ว่า อัฒภาคนะครับ เรียกแต่ละบริเวณนะครับ แต่ละช่องเนี่ยเรียกว่าอัฒภาค โอเคครับอันนี้เป็นการเพิ่มความเข้าใจ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัด ทดสอบอีกทีนะครับ